จะไม่ค่อยอยากบังคับเท่าไหร่ก็เลยก็เลยไม่ไม่เคยไม่ค่อยได้เห็นว่าออกมาทำงานด้วยกัน เพราะว่าเราไม่ได้อยากแบบฝืนให้ออกมาทำอะไรที่ไม่ได้อยากทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าโดยรวมแล้วก็คือด้วยว่ารูปแบบงานอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็เราก็รู้ว่าเขามาสนุกเขามา enjoy ได้อะไรเงี้ยก็ก็คือพอจะรับบีบได้สักสองสามข้อก็ให้ก็ให้ทำ
สามคน
กังวลใครเหรอคะก็ว่าจะแปลงร่างหรือเปล่า <laughs> ก็รู้ว่าต้องยิ้มแต่ว่าเขาก็จะได้แบบแป๊บหนึ่ง period หนึ่งเด็กอะค่ะก็เขาก็จะเพราะว่าเหมือนเราเขาก็เริ่มรู้เรื่องแล้ว เราก็จะ brief เขาว่าแบบเดี๋ยววันนี้มาเจอเจเจนะ เดี๋ยวให้พาเขาไปเขาก็ตั้งแต่อยู่บนห้องแต่งตัวแล้วเขาก็แบบเมื่อไหร่จะไปแม่ไปไปไปอะไรอย่างเงี้ยอยากอยากออกมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็จะเวลาถ่ายรูปเขาก็จะแบบไหนอะเจเจไหนอะไหนอะไรอย่างเงี้ย
ตั้งแต่ตอนตื่นเลย
เออจริงๆชมคิดว่าถ้ารูปแบบงานเนี่ยเออลูกค้าเข้าใจความเป็นเด็กค่ะชมชมก็จริงๆไม่ได้ไม่ได้กังวลอะไรมาก อย่างอย่างงานวันนี้ก็คิดว่าโจทย์ของงานไม่ได้มันไม่ได้มีอะไรเกินกว่าเออที่มันแบบเคร่งเกินธรรมชาติของเขาอะค่ะเพราะว่าชมก็ไม่ได้ไม่ได้อยากจะบังคับว่าลูกต้องทำแบบนี้ต้องนะเนอะก็พอประมาณประมาณอย่างวันนี้ก็คือพอพอจะคุยกันได้
คิดเกินไป
แล้วก็สัญญากันว่าเสร็จแล้วก็จะให้เล่นเต็มที่เลย
แต่ตัดสินใจ
ไม่ได้ไม่ได้มีอัดฉีดอะไรค่ะก็แค่คือเขาก็เขาก็ชอบอยู่แล้ว เพราะว่าปกติต่อให้เราไม่ได้มางานแบบนี้เราก็มีไปเล่นไปแบบอะไรพวกนี้อยู่แล้ว แล้วก็ก็วันนี้เขาก็บอกว่าถ้าเขาเขาเสร็จพิธีการบนเวทีเขาขอเล่นตามอำเภอใจเขาอะไรเงี้ยจริงๆคิดว่าแบบ
แต่ตัดสิน
charisma ได้
ค่ะเออ
แต่ว่าอาจจะมี attitude ดีว่านิดนึงอันเนี้ยอาจจะต้องแบบ
อ่า
อาจจะต้องเขาเรียกว่าอะไรอ่ะอาจจะต้องขัดเกลา
ค่ะ
ขัดเกลานิดนึงค่ะแต่ว่าอย่างที่บอกจะมี
เออแต่เหมือนน้องเก
attitude ดีว่านิดนึงแบบไม่อะไรเงี้ย
อ๋อ ส่งกับคำว่าเจ๊เหรอคะ
ซึ่งเราเออใช่ซึ่งอันนี้ก็อาจจะต้องค่อยๆค่อยๆสอนค่อยๆอะไร
อ่า
ไอ้อย่างวันนี้ทีมหลังบ้าน
เงี้ย ก็พอโตมาอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เนาะในบ้านก็มีแต่เด็กผู้ชายแล้ว แม่ก็ไม่แทบจะไม่ค่อยซื้อของเล่นให้ แต่ส่วนมากจะมีแต่เอ่อเพื่อนๆนะนะป้าป้าที่ซื้อของเล่นผู้หญิงมาให้เงี้ยแต่ว่าตื่นเช้ามาก็ยิงปืนกับพี่แล้วเงี้ยค่ะใช่แล้วก็แล้วก็มีแม่เป็นแบบนี้ด้วย
คือไม่มี
ซึ่งก็ไม่ได้ไม่ได้หวานมาก แต่ว่าเราเองก็พอเรามีลูกสาวเราก็พยายามปรับตัวนะ เพราะเราก็กลัวว่าลูกเราจะไม่มีความอ่อนหวานเลย
อืม
ก็พยายามแบบ คือพูดกับเกลเนี่ยคือพูดเพราะกว่าใครในโลกแล้ว พูดกับลูกเพราะสุดๆเพราะว่าอยากให้เขาแบบซึมซึมซับบ้างอะไรเงี้ยค่ะแล้วแต่อารมณ์แล้วแต่อารมณ์นะก็บางบางทีเขาก็ใส่เสื้อแบบเสื้อที่รับมรดกมาจากพี่เขากางกงกางเกงเสื้อรองเท้ากระเป๋าอะไรเงี้ยเดี๋ยวว่าบางวันก็แม่ก็ให้ใส่เดทแต่เวลาเขาใส่เดทเขาก็หมุนตัวนะอ่าเขาเขาก็รู้อ๋อพูดทุกวันพูดแบบปากเปียกปากแฉะพูดแบบ
อ่า
พูดจนเหมือนคนแบบพูดไปเรื่อยอ่ะแบบว่า <laughs> แต่ชมว่า
เป็น autopilot
เออแต่ชมว่าคนที่เป็นแม่แล้วมีลูกชายอ่ะก็จะเข้าใจอ่ะว่ามัน แล้วเอาจริงๆ nature เราไม่ใช่คนจุกจิกไม่ใช่คนชอบพูดอะไรซ้ำซากปักเปียกประชาแต่ว่าพอเรามาเป็นแม่ของเด็กผู้ชายก็กลายเป็นเหมือนเราเป็นคนขี้บ่นอ่ะเหมือนพูดไปเรื่อยแต่มันต้องพูดอ่ะ
เพราะมันมี
ถามตัวเองตลอดเพราะว่าเวลาอยู่กับพ่อพ่อก็ไม่ห้ามเลยก็จะแบบ
ดีไซน์
เขาถ้าถ้าเขาเห็นลูกเขาเป็นอย่างเงี้ยเขาก็จะแบบมองด้วยสายตาภูมิใจ อะไรเงี้ยว่าแบบเออลูกแบบ
ในขณะที่แม่
แมนเนาะอะไรเงี้ยเออหรือว่าแบบ ลูก active ลูกแบบอะไรเงี้ยเขาก็จะแต่เราก็จะแบบ เราก็จะผู้หญิงอ่ะเราก็จะนึกถึงอันตรายนึกถึงเออต่างๆนานาเข้าใจแต่ก็ลืมค่ะเข้าใจถามว่าเข้าใจไหมคิดว่าน่าจะเข้าใจแต่ว่ามันลืมอ่ะ
ก็เลยต้องพูดบ่อย
ก็จริงๆพี่สายกับเกลเนี่ยเคมีเวลาเขาเล่นเขาจะ ตอนตอนเช้ามาเขาตื่นมาเขาก็จะมุ้งมิ้งมุ้งมิ้งกันสองคนอ่าเขาก็จะเล่นเขาก็จะเล่นกันได้ยุบางอารมณ์เขาก็จะมีอยากเล่นกับน้องแต่ว่ามันเหมือนแบบคลื่นมันไม่แบบ มันไม่เออมันจะไม่นี่กันบางทีพี่ยุก็จะรำคาญน้องบางทีน้องก็จะรำคาญยุอะไรเงี้ยก็จะมีแบบ อะไรเงี้ยกันอ่ะแบบก็ก็ปกติแต่พี่สายเขาจะเขาจะเขาจะเหมือนคลื่นเขาเป็นคลื่นเดียวกันมากกว่าก็ ก็จะเป็นอย่างเงี้ยค่ะก็จะ ก็จะพูดเปล่าเปล่าเปล่าอย่างเงี้ยเวลาเขาทำอะไรแบบ เวลาเด็กผู้ชายอ่ะเออเวลาทำอะไรเสี่ยงเวลาที่มันเราดูแล้วว่า บางทีเราก็รู้แหละว่า มันอาจจะไม่เป็นอะไรหรอกแต่มันต้องพูดไปก่อน ระวังนะอะไรเงี้ยมันต้องมี ถ้าเราไม่พูดแล้วใครจะพูดอ่าถูกไหม
มีมีเหนื่อยไหมเหนื่อยแบบเหนื่อยจังเลยฉัน
เออ บางทีก็เหนื่อยบางทีก็แบบไม่พูดเลยก็มีเพราะว่าแบบพอแล้วเหนื่อยแล้ว
ปล่อยจอยอย่างเงี้ยปล่อยไหลไปเลย
ปล่อยบางทีก็ปล่อยไหลเออค่ะ
เขาเขาเขากลัวพี่ชมไหมอ่ะเขากลัวไหม
อะไรนะคะ
แล้วเขากลัวไหม
ครับว่าพี่ชมดุ
เออ ชมว่าถ้าแบบร่างหนึ่งร่างสองเนี่ยไม่ไม่กลัวค่ะไม่กลัว
มีร่างสามด้วยเหรอ
ร่าง
มันมีหลายร่างแหละ
ร่างไหนที่เป็นไม้ตายอะคะ
อืม คือแม่ก็ต้องแบบ สวมบทบาทนักแสดงอะไรอย่างเงี้ย
เทียบกับละครที่เราเล่นมาเราเป็นตัวไหน
อ่าใช่ก็ต้องใช้ skill การแสดง
การนักแสดงมาช่วย
ไม่ใช่ฟ้ารักพ่ออย่างนั้นไม่ใช่
ไม่ใช่ก็ต้องอาจจะต้องมี skill การแสดงนิดนึงว่าเอ้ยจริงจังมากอะไรอย่างเงี้ยจริงจังมากอะไรอย่าง
เลยาอย่างนี้เหรอ
การแสดง
งั้นตอนนี้เขาทานทุกอย่างแล้วค่ะอ่าก็เหมือนก็ดูหุ่นนี่ใช่ไหม
แน่น
ก็
เราเราเมาลูก
คือเห็นพี่ทานอะไรก็อยากทานเห็นแม่ทานอะไรก็อยากทานค่ะมันก็จะเป็นอย่างนั้นก็อาจจะมีคนทานให้ดูก็อยากทานบ้างแต่ว่าเขาไม่รู้หรอกว่า
ทำอะไร
มันคือแมลงหรือมันต้องอีหรือว่ามันต้องอะไรแล้วเราก็ไม่ได้ไม่ได้สอนก็ให้ให้ลองทุกอย่าง ไม่ชอบก็ไม่เป็นไรไม่มีนะคะ
กินได้หมด
เขาก็ใส่เขาก็อาจจะใส่ปากแต่ว่าบางอย่างเขาก็ใส่แล้วก็ อาจจะเคี้ยวเคี้ยวนิดหน่อยแล้วก็คายขี้เกียจกลืนอะไรเงี้ยมีบ้างค่ะแต่ว่าจริงๆก็ไม่ ไม่เห็นว่าจะแบบ คือใครกินอะไรก็ขออ่ะ
อืม
แต่อย่างแมลงนั้นคือ favorite เลยไหมคะแบบชอบเลยไหม
ไม่ได้ถึงกับไม่ได้คือจริง ๆ ก็มีแค่แค่แค่อันนั้นอะที่ที่แบบเออเพราะมันก็เอาจริงๆก็ไม่ได้ไม่ได้ทานบ่อยนะคะที่บ้าน
อ่า
แต่ว่าถ้ามีแหล่งที่มาที่ชัวร์ว่า
นานๆ กินได
เออแบบไม่ได้แบบ
้ อันตราย
สเปรย์ยาฆ่าแมลงแล้วตายแบบอะไรเงี้ยก็จะก็จะไม่ทานก็ก็ระวังเหมือนกัน
แต่ถ้าหยิบ <chuckles>
ค่ะก็ให้ให้ให้ทานหมด
อืม
ทานทุกอย่าง แม้แต่ เอ่ออะไรที่เรารู้ว่าเนี่ยมันมีประโยชน์นะ ผักผลไม้แต่ถ้าเขาไม่ทานนะก็จะไม่บังคับ แต่บางทีก็ย้อนกลับไป offer ใหม่แบบแกล้งทำเป็นลืมกินไหมกินไหมอะไร
อ่า
เออบางทีเขาก็กลับมากินอะไรเงี้ยก็คือเขาก็ให้เราหมดไงชมก็ให้ชมก็ให้เขาหมดแต่ว่า จริง ๆ กับคนใกล้ตัวกับบริวารนะชมก็จะเป็นสไตล์นี้หมดอยู่แล้วอ่าก็ชมว่า เออ สำหรับชมนะ ชมมองว่า สิ่งที่ราคาแพงที่สุด คือความซื่อสัตย์
อืม
อ่าความซื่อสัตย์เป็นมันเป็นคุณสมบัติที่ มันมันมันตีเป็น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 เงินไม่ได้ ต่อให้มีเงินเยอะมากเออจะจ้าง จะจ้างจะ recruit ใครมาทำงานให้ก็ได้ แต่ว่าต้องเงินเท่าไหร่อ่ะถึงจะซื้อความซื่อสัตย์ได้อะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นชมชมให้ให้คุณค่ากับกับเรื่องของความซื่อสัตย์ความจงรักภักดีอะไรเงี้ยก็ไม่นะเขาก็ไม่ไม่ไม่เคยขอ
แล้ววัน
เพราะว่าจริง ๆ ชมก็คิดว่า ก็ไม่เคยต้อง ต้องให้ ไม่เคยต้องให้ขออะไร
จ้ะ
อ่าใช่เราเรา
อ่า เติมเต็มให้
เราดูแลแบบแบบ แบบ องค์รวมเลยอ่ะไม่ได้ต่างคนต่างดูต่างคนต่างดูคิดว่าเขาก็อาจจะไม่ได้ดู
อ่า
เพราะว่านางอาจจะไม่รู้ว่าต้องไปเปิดดูที่ไหน
อา
แต่ว่า ไอ จี นางเล่นอยู่นางก็อาจจะเห็นแบบ
feedback
เออนางอาจจะเห็นเป็นแบบเป็นพวกแบบคลิปเออเป็น reel สั้นๆอะไรเงี้ย
คลิปมาสั้น
อย่างอย่าง
แล้วมาพูด
ก็อย่างที่เห็นละค่ะไว้ใจขนาดไหนก็ก็อย่างที่เห็นเพราะว่า เออ คือเขาไม่ได้คิด แบบ พี่เลี้ยงกับน้องหรือว่าเออแบบลูกจ้างอะแต่เขาคิดแบบ mindset เขาเป็นคนในครอบครัวจริงๆ เพราะฉะนั้นเวลา คือมันคือสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับน้องเขาเป็นการตัดสินใจเขาจะ based on สิ่งที่ดีที่สุดสำหรับสำหรับเด็กไม่ใช่ว่าอุ้ยแบบนี้เขาไม่ทำดีกว่าเพราะเดี๋ยวเขาจะซวยเดี๋ยวจะมาว่าเขาอย่างนั้นอย่างเงี้ยอะไรเงี้ยไม่ใช่ แต่ว่าเขาเอา เอาสิ่งที่แบบที่ดีที่สุดสำหรับเด็กจริงๆชมว่าเด็กเขารับรู้นะเขารับเขารับรู้เองเพราะว่าตั้งแต่เกิดมาก็ก็คือเจอแล้วแล้วเขาก็เห็นว่า
อืม
ว่าชม ว่าชม treat เขายังไง คือทำให้ทำให้ดูทำทำให้เห็น อืม
ก็คือน้องก็คือเคารพป้าเจี๊ยบเหมือนที่เคารพแม่
ใช่ มันมากกว่าที่เราจะบอกเขาว่า คนนี้เขาเป็นอย่างนี้อย่างนี้นะหนูต้องรักเขามากๆเลยอะแต่ว่าเขาเขาเห็นนะว่าเราว่าเราปฏิบัติต่อกันยังไง จะไม่ค่อยพูดอะไรกัน จะไม่ค่อยแต่อาจจะเป็นเพราะว่ามันสนิทกันมากอะมันอยู่ด้วยกันแบบ ตลอดเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแทบจะ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ก็เลย มัน มันเลยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้พูดกันตรงนี้ มันก็มันเห็นกันอยู่แล้วอะมันไม่มันไม่ต้องพูดอะ
แล้วอย่างปีนแล้ว
ไปถามป้าเจี๊ยบเอง
อา
ป้าเจี๊ยบเค
เอาจริงๆรู้ความทุกคน
อ่าแต่หลายคนบอกแม่คือผู้หนึ่งในเก็บความลับเหมือนพี่หนุ่มกรรชัย
แม่เสียงสูงนะแม่
รู้ความทุกคนจริงๆตะแคะ
อ่า อ่า
แล้วยังไงบ้างแล้วเราแคะมะ
แต่เขาไม่ยอมขายเหรอ
เราแคะมะ
ขายความสงสัยไหมคะ
ถามว่าระแคะไหมก็ระแคะแต่ว่า ในเมื่อเขาไม่ได้พูดอะไรเราก็ไม่ชอบทำให้ใครไม่สบายใจ
อ่า
หน่อยชมไม่ชอบทำให้ใครก็ตามลำบากใจ เออแต่ถามว่า หลังจากเหตุการณ์หลังจากที่ที่มาสัมภาษณ์กันวันนั้นน่ะงานนู้นน่ะ เออแล้วก็รายการเติ้ลด้วยอะไรด้วยแล้วก็ นางก็บอกว่าเออแม่ขอบคุณนะที่แบบเออวันนั้นสัมภาษณ์แบบเออดีอะไรอย่างเงี้ย
เรารู้สึก
คือชมอ่ะไม่มีโอกาสได้คุยกับแม่แบบสองคน เพราะว่าบางทีมันไม่ได้อยู่ด้วยกันสองต่อสองบางในห้องแต่งตัวในเงี้ยมันก็ไม่ได้ว่าแบบเงียบกริบมันก็มีต่างๆนานากันมากมายอยู่บนเวทีก็ติดไมค์กันทั้งคู่อะไรเงี้ยก็ไม่เคยมีโอกาสได้ ได้คุยกันแต่ว่าเหมือนมีบางครั้งที่แบบเหมือนเรา ไลน์คุยกันเรื่องอื่นแล้วเหมือนแม่แบบ
หลุดเหรอ
อยากจะบอกไม่ใช่หลุดแต่เหมือนเขาเหมือนเรามีความรู้สึกว่าเออเขาเคยอยากจะบอกอะไรเราแต่ว่าเราอ่ะก็ยัง ไม่ถามต่ออะไรเงี้ยเออแต่เราก็ได้รับสัญญาณแล้วว่าเออแม่คงมีความรักแหละ
แต่เราแต่ว่า
แต่ว่าอยู่บนเวทีพี่ชมก็แซวถูกทุกดอกเลย
อะไรเงี้ย
ชงชงตลอด
นะ
แองจี้
อ่า
อ๋อ
สคริปต์เหรอคะ
สคริปต์ทั้งสิ้นสคริปต์ทั้งสิ้นใช่จริงๆ
เอาเหรอ สคริปต์ชี้นำ
สคริปต์ชี้นำจริงๆสาบานสาบานจริงๆก็ดีใจค่ะดีใจกับเขาก็มีโอกาสได้
เออ
บอกกันตัวต่อตัวแล้วว่าดีใจที่เห็นแม่มีความสุขจริงๆ
อ่าได้เจอได้เจอน้องนนท์วันวัน
มันเตรียมปาร์ตี้
วันปาร์ตี้